ยินดีด้วยนะคะครม.มีการอนุมัติเพิ่มเติมในการช่วยเหลือจ่ายเงินให้กับพี่น้องประชาชนค่ะคุณผู้ชมสำหรับการจ่ายเงินครั้งนี้อนุมัติงบกลางปี 2568 อีก 1,309 ล้านบาทใครบ้างได้รับสิทธิ์เกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนฟื้นฟูเกษตรกรช่วยเหลืออย่างไรช่วยเหลือแบบไหนได้รับสิทธิ์จ่ายเงินอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะเตรียมความพร้อมค่ะใครที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินล่าสุดก็มีข่าวดีจากครม.มีการอนุมัติงบกลางออกมาแล้วนะคะเป็นการจ่ายกรณีฉุกเฉินในโครงการฟื้นฟูผู้ประสบอุทกภัยในปี 2567 เพิ่มเติมอีก 1,309 ล้านบาทนั่นเองค่ะคุณผู้ชมล่าสุดนะคะในส่วนของนายอนุกูลพฤกษานุศักดิ์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็มีการเปิดเผยนะคะว่าที่ประชุมครม.ค่ะมีการอนุมัติงบกลางรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินจำเป็นในปี 2568 นะคะงบประมาณ 1,309.76 ล้านบาทค่ะเพื่อดำเนินแผนโครงการฟื้นฟูช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัติในปี 2567 เพิ่มเติมอีก 2 โครงการซึ่งประกอบด้วยโครงการฟื้นฟูเกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัติในปี 2567 แล้วก็โครงการฟื้นฟูเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัยภาคใต้ในปี 2567 นะคะสำหรับการดำเนินโครงการค่ะก็จะมีการดำเนินโครงการตามแผนแล้วก็มีการฟื้นฟูนะคะให้กับเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบค่ะมีการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้นะคะอย่างทั่วถึงส่วนการขออนุมัติงบและก็การจัดทำในเรื่องของรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินในกรณีที่จำเป็นเพื่อดำเนินโครงการฟื้นฟูช่วยเหลือและก็แผนปรับปรุงในการดำเนินโครงการช่วยเหลือเกษตรกรซึ่งวันนี้นะคะก็มีคลิปเสียงในการแถลงมติคณะรัฐมนตรีด้วยเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
ผมขอมาที่เรื่องแรกเลยนะครับ ก็เป็นเรื่องของวันนี้กระทรวงเกษตรนะครับ ขอเสนอครม.นะครับ พิจารณาอนุมัติงบปี 68 นะครับ งบกลางวงเงิน 1,309 ล้านจุด76 ล้านบาทเศษนะครับ เพื่อดำเนินการแผนงานโครงการฟื้นฟูเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัยปี 67 เพิ่มเติมนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ โดยเฉพาะท่านนายกรัฐมนตรีนะครับที่ให้ความสำคัญและก็มุ่งเน้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ท่านนฤมลภิญโญสินวัฒน์ที่ติดตามต่อมาต่อเนื่องนะครับ เรื่อยมาจนได้การอนุมัติในครั้งนี้นะครับ มีการโครงการฟื้นฟูทั้ง2ส่วนนะครับ ส่วนแรกจะใช้เงินรวม 848.66 ล้านบาท อีกส่วนหนึ่งจะเป็นฟื้นฟูเกษตรกรประสบอุทกภัยทางใต้ วงเงิน 461.10 ล้านบาทนะครับ โดยรายละเอียดเป็นดังนี้นะครับ ปัจจุบันนะครับกระทรวงเกษตรได้ดำเนินการตามโครงการดังกล่าวตั้งแต่วันที่ 14 กรกฎาคมถึง 31 ตุลาปี 67 นะครับ แต่งบประมาณดังกล่าวไม่เพียงพอต่อการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยนะครับ รวมถึงไม่ครอบคลุมในพื้นที่ทางใต้ที่เกิดปัญหานะครับ เลยได้มีการนำเสนอไปทางสปช.นะครับในคราวประชุมครั้งที่ 2/68 เมื่อวันที่ 11 มีนาคม 2567 นะครับ ให้ที่ประชุมมีมติเห็นชอบในกรอบวงเงินเพิ่มเติม 1,989.72 ล้านบาทนะครับตามที่กระทรวงเกษตรเสนอและก็ได้ดำเนินตามขั้นตอนต่างๆระเบียบและกฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัดนะครับเพื่อให้การดำเนินโครงการที่เป็นไปด้วยความโปร่งใสและก็ใช้งบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ต่อมานะครับเพื่อให้การช่วยเหลือของประชาชนครอบคลุมถึงพี่น้องชาวเกษตรกรทั่วประเทศรวมทั้งช่วยเหลือเกษตรกรที่ประสบอุทกภัยปี 67 และก็สามารถฟื้นฟูและประกอบอาชีพทางเกษตรได้อย่างรวดเร็วเกษตรจึงขออนุมัติงบกลางดังนี้นะครับทั้งรวมทั้งสิ้น 8 โครงการ 2 โครงการแรกนะครับจะเป็นการฟื้นฟูเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัยปี 67 รวมวงเงิน 848.66 ล้านบาทจะเป็นเรื่องการช่วยเหลือทางด้านข้าวนะครับเพื่อลดการใช้จ่ายในการซื้อปัจจัยของการเกษตรลดต้นทุนการผลิตข้าวที่วงเงิน 820.21 ล้านบาทเศษนะครับแล้วก็โครงการการส่งเสริมอาชีพด้านการประมงเลี้ยงสัตว์ในบ่อพลาสติกและในกระชังบกของกรมประมงนะครับวัตถุประสงค์ก็เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัยด้านประมงนะครับรวมในพื้นที่กว่า 30 จังหวัด ยกตัวอย่างเช่นลำพูนหรือพิษณุโลกนะครับแล้วก็ส่งเสริมอาชีพเกษตรกรในการเลี้ยงสัตว์น้ำในบ่อพลาสติกวงเงิน 28.45 ล้านบาทนะครับ อันต่อไปนะครับจะเป็น 6 โครงการรวมของการฟื้นฟูเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัยทางภาคใต้นะครับปี 67 นะครับอันที่ 1 ก็ยังเป็นเช่นเดิมครับเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพของข้าวของกรมการข้าวนะครับ ส่งเสริมการเพาะปลูกแล้วก็ลดการค่าใช้จ่ายต่างๆในปัจจัยการผลิตใช้วงเงิน 51.16 ล้านบาทนะครับแล้วก็ต่อไปก็เป็นของกรมประมงนะครับเพื่อฟื้นฟูผู้ประสบอุทกภัยเช่นเดิมนะครับที่แล้วก็สร้างอาชีพต่างๆให้กับพี่น้องชาวประมงนะครับอีก 62.40 ล้านบาทนะครับ อันที่3นะครับจะเป็นการเพิ่มเติมของทางด้านปศุสัตว์นะครับที่ทางใต้ได้รับผลกระทบในครั้งนี้นะครับมีการเสียหายในหลายส่วนก็จะมีการส่งเสริมด้านอาชีพของสัตว์ปีกมีการปลูกพืชอาหารสัตว์แล้วก็ลดรายจ่ายต่างๆนะครับใช้วงเงินรวมทั้งสิ้น 14.44 ล้านบาทนะครับ และสุดท้ายนะครับก็จะเป็นการฟื้นฟูเกษตรกรหรือการซ่อมแซมเครื่องจักรกลนะครับเป็น2ส่วนก็คือการฟื้นฟูและปรับแผนเปลี่ยนการผลิตตามแผนเกษตรเดิมเพื่อบริหารจัดการเกษตรเชิงรุกหรือเขาเรียกว่า AGIMAP นะครับจะเป็นการใช้พื้นที่ของอุทกภัยที่ผ่านมาเพื่อวิเคราะห์และปรับปรุงเพื่อให้เกิดประโยชน์ด้านต่างๆในอนาคตได้มากที่สุดนะครับใช้วงเงินทั้งสิ้น 33.25 ล้านบาทนะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นการของโครงการสกัดระบาดของศัตรูพืชนะครับสนับสนุนพันธุ์พืชต่างๆอีก 197.80 ล้านบาทและสุดท้ายก็จะเป็นมาตรการการลดหนี้สินของสมาชิกเกษตรกรและสถาบันเกษตรกรนะครับ โดยใช้วงเงินรวมทั้งสิ้น 102.05 ล้านบาทเศษครับทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องของความน่ายินดีของพี่น้องเกษตรกรนะครับที่ ทางครม.และทางท่านนายกโดยเฉพาะท่านรัฐมนตรีได้ผลักดันมาต่อเนื่องตลอดเวลานะครับ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมก็ยินดีกับพี่น้องประชาชนด้วยนะคะแต่อย่างไรก็ตามสำนักงบประมาณกระทรวงการคลังโดยกรมบัญชีกลางตรวจสอบความซ้ำซ้อนแล้วก็ให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จ่ายเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2568 งบกลางค่ะคุณผู้ชมรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินและก็จำเป็นภายในกรอบวงเงินอยู่ที่ 1,309.76 ล้านบาทนั่นเองค่ะคุณผู้ชมเอาละค่ะยินดีด้วยนะคะจะได้รับการโอนเงินแล้วสำหรับพี่น้องประชาชนในกลุ่มตกหล่นที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินก็เลยนำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาฝากนะคะคลิปนี้นันลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ